สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้ก็อยู่บนรถเอเวอเรสต์นะครับ นี่วันนี้อยู่ใน Everest Sport นะครับ วันนี้ก็กำลังจะไปส่งมอบลูกค้าเนาะนะครับเนี่ยก็เติมน้ำมันเสร็จนะครับ อะไรเสร็จก็กำลังจะไปส่งมอบนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็คาด belt ก่อนนะ belt ไม่คาดนะคนอื่นรู้หมดเลย ฮึบโอเคนะครับ โอเคคาด belt เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับก็มารถมาส่งไม่ไกลเนาะเมื่อเช้าเพิ่งส่งมอบรถไปหนึ่งคันนะครับ แล้วก็นี่ วันนี้วิ่งไป หกสิบเอ็ด โลนะครับนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วนะฮะเอา Everest Sport Pack ไปส่งลูกค้า ก็เดี๋ยววันนี้แจ้งข่าวสารก่อนเลยเนาะนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปผมจะลงสิ้นเดือนเจ็ดหรือจะไปลงต้นเดือนแปดนะครับ เดือนแปดเนี่ยนะครับหนึ่งเมษาไปไอ้หนึ่งสิงหาแหมหนึ่งเมษาหนึ่งสิงหาไปเนี่ยนะครับเอ่อฟอร์ดจะทำการปรับราคารถนะครับ เอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้น Everest วี หก อ่ะเอาพูดง่ายๆเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ทุกรุ่นนะครับ จะปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ Ranger ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้น Raptor จะปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนะฮะอ่าก็ตอนนี้ท่านใดสนใจก็รีบจับจองมาเป็นเจ้าของได้นะครับ ตัวลมตีเลยนะครับ ก็รีบจับจองมาเป็นเจ้าของได้นะฮะอ่าเพราะว่าเดือนหน้าปรับแล้วนะฮะอันนี้น่าจะครั้งนี้น่าจะของจริงแล้วนะครับ เพราะว่ายื้อกันมาตั้งแต่เมษาเนาะใช่ไหมครับอ่ะครั้งนี้ก็จะปรับแล้วนี่แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้นทางด่วนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนขับโล่งหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็มาถ่ายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการใช้รถแล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ หรือจอหลังพวงมาลัยนะครับ ที่เป็นเอ่อจอ แปด นิ้วตัวใหม่นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะแล้วก็แต่ละอย่างใช้งานยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เราก็มาต่อกันนะครับ นี่ก็ขับสบายๆครับ วันนี้เปิด Adaptive Cruise Control เนาะนะครับ ของเราเป็นแบบ Stop and Go นะครับ ก็หยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับ ไปยันจุดศูนย์นะความเร็วนะครับ นี่ผมก็ตั้งความเร็วไว้นะครับ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แต่วิ่งจริง เก้าสิบ กว่าเองนะครับ กินเลนด้วยไหมกินเลนแล้วเป็นสีแดงอย่างเงี้ยเห็นไหมสังเกตดีๆนะครับ หน้าจอไม่เหมือนเดิมนะ เห็นไหมของเดิมตอนใช้งานนะครับ ก็จะเป็นพวกเป็นสีเขียวเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาว แต่ถ้าไม่ใช้จะเป็นสีเทาเนาะ จะเป็นออกเทาเป็นเหมือนขาวขุ่นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมแล้วดูตัวเลขล็อกความเร็วเป็นสีฟ้านะครับเห็นไหมอันนี้คือจอหลังพวงมาลัยที่เป็นตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่นะครับ เป็นตัวใหม่เนาะ มันก็จะมาจอกลางก็จอกลางก็ใหม่นะจริงๆแล้วอ่ะนะครับจอกลางก็เป็นตัวใหม่นะครับแต่การใช้งานเหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าโอ้ยพี่ออกก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันอาจจะรูปแบบหน้าจอตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดแต่ว่าก็มีความคล้ายกันนะครับมีความคล้ายกันและที่สำคัญเลยคือใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ วันนี้เราก็ มาดูกันนะครับเนี่ยครับ สบายๆครับล็อกไว้ทางด่วนขายวิ่งเท่าไหร่ฮะ ร้อยยี่สิบไหม <laughs> ตั้งล็อกไว้ร้อยสิบแหละ นะครับเอาเท้าออกได้นะครับเนี่ยผมตอนผมทำระบบให้ดูนะครับผมเอาออกจริงๆนะ นะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าผม เอ่อสนับสนุนในการที่แบบเอาเท้าออกอย่างผมนะอันนี้คือผมมาถ่ายทำคลิปให้ดูนะครับถึงเวลาตอนผมอะ เอาเท้าอ่ะอยู่ใกล้กับตัวคันเร่งกับเบรกแล้วนะครับแต่ตอนเอากล้องลงไปให้ลูกค้าดูอะเนาะผมก็ไม่อยากให้เห็นเรื่องของเท้าเรื่องของอะไรผมนะครับผมก็ดึงออกมาให้มันดูไกลนะครับแต่จริงๆเนี่ยเอาออกจริงๆก็อยู่แถวนั้นแหละครับก็คือพร้อมเบรกนะครับ อันนี้ตอนกินเลนเห็นไหมครับเป็นสีแดงแบบนี้ ก็ ระยะตั้งได้นะครับอ่าตอนเราใช้ Adaptive เนาะก็ข้างบนตัวนี้ใช่ไหมครับระยะเราก็ตั้งได้ตั้งนี่ปลายนิ้วชี้นะครับแล้วกดมา เอาตั้งได้ เอาใกล้เข้ามาอีกนิดนะ แต่ละท่านนะครับเอาไปใช้เนี่ยนะครับจากที่ก๊อฟตั้งให้นะครับหรือบางท่านไม่ได้ออกรถแต่ก๊อฟเนาะเราก็ใช้ก็กะดูเอานะครับเอาแบบใช้งานที่เราโอเคนะนะครับไม่ได้แบบโอ้ยผมตั้งสองขีดให้ลูกค้านะครับลูกค้าก็จะต้องมานั่งตั้งสองขีดนะครับหรือว่า เฮ้ยผม แวบนะผมแบบรถผมจริงๆอะผมตั้งขีดเดียวนะตอนผมใช้งานนะครับ ผมตั้งขีดเดียวนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ ออกมาซะน่าตกใจเลย จริงๆก็ทางเดียวกันอ่ะเนาะ ไม่น่าปาดเรามาเลย ก็ใช้งานง่ายอ่ะนี่เดี๋ยวผมปิดตัวรักษาเลนให้ดูนะ นะครับเดี๋ยวผมขอผ่านโค้งนี้ก่อน เดี๋ยวผมผ่านโค้งตรงนี้ก่อน ตัวรักษาเลนก็เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งเดิมเนาะ นะครับ ล่างขวา นะครับของฝั่งซ้ายแต่ตอนปิดไม่เหมือนเดิมนะเห็นไหม กดทีหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถามว่าเราจะปิดไหมถ้าปิดต้องกดอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราก็ ถ้าเราจะปิดเราก็พูดง่ายๆครับกดสองครั้ง นะครับเห็นไหมตอนปิดแล้วจะเป็นสีส้ม นะครับ ตอนปิดแล้วจะเป็นสีส้ม โอ้พี่ โหดูพี่ขับ นะ เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเลขทะเบียนพี่ไปอยู่ในกล้องเดี๋ยวมีปัญหาอีก ปาดสุดๆจริงๆก็เนี่ยครับก็การใช้งานนะครับ ใช้ได้จริง อ่า ผลสุดท้ายก็ขับช้า ขับรถเมืองไทยต้องใจเย็น <laughs> มา มาสอนวิธีการใช้รถก็ต้องใจเย็น บางทีต้องระวังนะครับอันนี้ผมผมบอกก่อนนะอย่างเงี้ยผมตั้งไว้ความเร็วเมื่อมันมีความเร็วนะครับ เอ่อเราจะเปิดรักษาเลนหรือเราจะไม่เปิดรักษาเลนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังเราต้องระวังพวกรถแทรกที่แทรกกระทันหันด้วยนะครับเนาะตอนเราใช้งานนะครับเราต้องพยายามเข้าใจเขานะครับเข้าใจระบบเข้าใจเขาในการใช้งานแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเราต้องไม่ประมาทนะครับเรายังต้องระวังนะครับ เห็นไหม เพิ่มความเร็วได้ไหมเพิ่มความเร็วได้นะครับเพิ่มความเร็วได้ก็เนี่ยครับ เซตบวกเนาะก็ ดูนะครับจากหนึ่งร้อยสิบก็ขึ้นไปเนาะ เป็นหนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเห็นไหมครับเนี่ยแล้วดูนะตอนรถคันข้างหน้าหลบอะครับ ความเร็วมันจะแบบ ดึงกลับขึ้นไปอย่างเสียงเครื่องเมื่อกี้ที่ได้ยินนะครับอ่ะ ก็อันนี้ก็ไปค่อยๆฝึกใช้นะครับฝึก ตั้งจากความเร็วไม่สูงก่อนนะฮะ Adaptive ก็ตั้งจากความเร็วไม่สูงก่อนมันใช้งานได้ทั้ง ทางไกลเนาะใช้ได้ทั้งเนี่ยครับในสถานการณ์ที่ รถติดๆก็ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของ Adaptive สำหรับผมนะใช้ได้ทั้งวิ่งยาวและวิ่งสั้น มันไม่เหมือน Cruise Control ปกติเนาะ Cruise Control มันต้องวิ่งยาวอย่างเดียวใช่ไหมเพราะเราเหยียบเบรกปุ๊บมันก็หลุดละส่วนอันนี้มันวิ่งแล้วมันก็เนี่ยครับ ประคองได้อะดูในความเร็วอะ เจ็ดสิบกว่า ทั้งทั้งที่ตั้งไว้ร้อยยี่นะครับ รถคันข้างหน้าเบรกมันก็เบรกครับเพราะมันมี เรื่องของระยะห่างเข้ามานะครับก็ใช้งานง่าย นะนี่ก็ เรามาใช้กันนะครับ ลูกค้าท่านใดแบบเอ้ยก็บางทีพี่ฟังแล้วไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงก็โทรมาได้นะครับลองโทรมาสอบถามพูดคุยได้ลูกค้าผมเนี่ย โทรได้ตลอดนะครับผมก็ยังย้ำนะครับลูกค้าผมทุกคนที่ออกรถกับผมโทรได้ตลอดนะครับยินดีให้บริการนะครับ ไม่ได้แค่ต้องการแค่ขายเนาะ นะครับอยากบริการหลังการขายแนะนำดูแลกันนะครับเนาะ เห็นผมเป็นน้องคนหนึ่งอะนะครับ ก็ดูแลกันไป นี่ ก็ใช้งานง่าย ลูกค้าผมท่านเนี้ยตอนแรกก็จะไม่เอาไม่เอาตัวนี้นะไม่เอาตัวแพ็กเกจนะเพราะกังวลเนาะผลสุดท้ายก็ออกตัวแพ็กเกจนะครับ เราได้ไปทดลองขับลองใช้กันแล้วก็ดูรู้สึกว่ามันโอเค เนาะก็ใช้งานได้ นี่ดูนะตอนมันไม่มีรถเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม ตอนความเร็วมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับเราต้องดูนะ นะครับบางคนไม่ไม่รู้ แล้วก็เดี๋ยวตกใจครับเห็นปะ อันนี้ให้ดูนะครับ อย่างผมอาจจะขับบ่อย นะ บางคนตั้งอ่ะความเร็วแบบ ไว้สูงๆนะครับร้อยยี่ อ่ะเหมือนผมเนี่ยตั้งไว้ร้อยยี่แต่ความห่างของการขับอะครับ ความห่างของการขับอะมันมันไม่ได้อะนะครับแบบ ความเร็วนะขับอยู่ตอนนั้นเหลือสมมุติมีรถอยู่ข้างหน้าแล้วมันชะลอเหลือสี่สิบอย่างเงี้ย แต่เราตั้งไว้ร้อยยี่ตอนรถกันข้างหน้าหลบต้องระวังนะมันเห็นไหมครับเหมือนเมื่อกี้มันจะพยายามพุ่งพรวดอะนะครับก็ต้องค่อยๆเนาะตั้งความเร็วให้ไม่ต้องสูงมากนะครับให้มันสัมพันธ์หน่อยนะครับ อ่าก็ลองดูการใช้งานนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับมันเนี่ยขับอย่างเงี้ย ขับตามระบบเนี่ย เร่งมั่งไม่เร่งมั่งเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตอนถึงแล้วนะครับอัตราบริโภคอยู่เท่าไหร่ครับ นะครับเราก็วิ่งมา จะถึงแล้ว นะครับ นี่เราวิ่งมาห้าสิบเก้าโลเนาะหกสิบโลอะครับ นะครับวิ่งมาประมาณหกสิบโล เอ่อ สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับชั่วโมงหนึ่งนะครับหลังจากเติมน้ำมันนะ เราถึงแล้ว เหลืออีก อืมอันนี้ จี พี เอส มันน่าจะมันน่าจะเพี้ยนเนาะ นะมันมันบอกให้ผมขึ้นสะพานไปแล้วไปกลับรถอีก นะครับจริงๆเราถึงแล้วล่ะน่าจะไม่ถึง สองร้อยถึงสามร้อย เมตรหรอก นี่ วันนั้นเราก็มาหาลูกค้าที่นี่แหละครับ พาลูกค้าเทสไดนะครับเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขากังวลเป็นยังไง นะครับนี่ เราก็กลับมาถึงละ ปึ๊บ ครับ ผมเลี้ยวผิดไหมอ่ะ เหมือนผมจะเลี้ยวผิดนะบ้านลูกค้าผมอยู่ซอยข้างหน้า หลังจาก จี พี เอส กระโดดไปทีครับก็จะเพี้ยนเพี้ยนหน่อย นี่ ใช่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  ครับก็ถึงแล้วนะครับก็ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวเลขให้ดูนะครับนี่เห็นไหมถึงแล้วครั้งนี้เข้าถูกแล้วนะครับ หกสิบโล สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ห้าสิบห้านาทีนะครับ กับการที่วิ่งมาส่งนะครับ อ่า วิ่งมาส่งลูกค้า นะ ก็ซื้อ Ford นะครับ อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ อย่างเงี้ยไม่สะดวกนะครับ สะดวกให้เรามาส่ง เราก็มาส่งได้นะครับ หรือว่าจะมารับที่โชว์รูมอย่างลูกค้าเมื่อเช้าก็ได้อีกนะครับ ก็เอาที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกเราโอเคเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้บริการมัน มันมีหมดแหละ มันมีทุกรูปแบบแหละนะครับ ยังไงนะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ